สวัสดีครับทุกท่าน พบกับช่องตะวัน คลิปนี้เป็นเลขดับบน เลขดับล่าง EP ที่ 19 ของงวดวันที่ 1 มิถุนายน 68 นะครับ ซึ่งจะมีเลขดับจากหลายๆสำนักด้วยกัน มารับชมกัน สำหรับหน้าแรกเป็นเลขดับที่หลักร้อยบน และเลขดับที่หลักหน่วยบน ของแอดเฉินหลง JK นะครับ ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา งวดแรก งวดวันที่ 2 พฤษภาคม ให้ 8 ดับที่หลักร้อยและหลักหน่วยบน หลักร้อยดับผ่าน ส่วนเลขดับหลักหน่วยบนดับหลุดไปนะครับ สำหรับงวดล่าสุดแอดเฉินหลง JK ให้ 0 ดับที่หลักร้อยและหลักหน่วยบน ออก 309 สามารถดับผ่านนะครับ สำหรับวันนี้แอดเฉินหลง JK ให้ 2 ดับที่หลักร้อยบน และให้ 2 ดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ให้ 2 ดับ 2 หลักนะครับ หลักร้อยและหลักหน่วยบน หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยและหลักหน่วยบนกันแล้ว มาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ เลขดับ 2 ตัวล่าง ของแอดเฉินหลง JK ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา สามารถดับล่างผ่านได้ทั้ง2งวดติดนะครับ งวดล่าสุดให้ 3 ดับล่าง ออก 87 สามารถดับล่างผ่าน สำหรับงวดนี้ แอดเฉินหลง JK ให้ 7 ให้ 7 ดับล่างทุกหลักนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลัก10บน ซึ่งเป็นเลขดับหลัก10บนเท่านั้นนะครับ ของ @BNY งวดที่ผ่านมาให้0ดับ10บน ดับหลุดไปนะครับ0มาอยู่10บน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง9งวดที่ผ่านมา ดับ10บนหลุดไป2งวด ดับผ่านได้7งวดนะครับ รวมเป็น9งวดด้วยกัน สำหรับงวดนี้ ให้1ให้1ดับที่หลัก10บนเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลัก10บนกันแล้ว มาดูเลขดับหลักหน่วยบนกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับหลักหน่วยบน ของแอดคนโคราช งวดที่ผ่านมาให้2ดับที่หลักหน่วยบน 9มาอยู่หน่วยบนดับผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง ดับหน่วยบนหลุดไป1งวด ดับผ่านได้15งวด รวมเป็น16งวดด้วยกันนะครับ ตามภาพตามใบเลยนะครับทุกท่าน สำหรับวันนี้แอดคนโคราช ให้4ให้4ดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้น หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลักหน่วยบนอีกหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งเลขดับหลักหน่วยบนชุดนี้ เป็นของแอดสตังพาปังรวย งวดที่ผ่านมาให้3ดับที่หลักหน่วยบน สามารถดับผ่าน แต่ถ้าเราดู สถิติย้อนหลังข้อมูลย้อนหลัง20 งวดที่ผ่านมา ดับหน่วยบนหลุดไป1งวด ดับผ่านได้19งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอสตังพาปังรวย ให้9ให้9ดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ก็ฝาก FC นะครับถ้าอยากให้ กำลังใจช่องและ สนับสนุนช่องนะครับ FC สามารถคลิกคำว่าสมัคร หรือคลิกคำว่าขอบคุณด้านล่างคลิปนะครับ ถ้าชอบทั้งสองอย่างก็สามารถเลือกได้ทั้งสองอย่างนะครับ หรือจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ถ้าคลิกแล้วจะได้รูปตามภาพเลยนะครับ ด้านซ้ายมือถ้าเราคลิกคำว่าสมัคร ด้านขวามือถ้าเราคลิกคำว่าขอบคุณนะครับ ก็ขอบคุณ FC ไว้ล่วงหน้านะครับที่ ต้องการให้กำลังใจช่องคลิกให้ช่องนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ เลขดับหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบน ของแอดสุบาโชค21นะครับ ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา ดับบนหลุดไป1งวดนะครับ ก็คืองวดวันที่2พฤษภา ส่วนงวดล่าสุดให้7ดับบน สามารถดับผ่านนะครับ เริ่มมาเดินดีนะครับสำหรับเลขดับบนทุกหลักของแอดสุบาโชค21สำหรับงวดนี้ ให้8ให้8ดับบนทุกหลักนะครับ8ไม่น่ามาใน3ตัวบน หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลักกันแล้ว มาดูเลขดับหลัก10หน่วยบนกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับ2ตัวบน ของแอดสุบาโชค21 2งวดที่ผ่านมา ดับหลัก10หน่วยบนหลุดไป1งวด ดับผ่านได้1งวด งวดที่ดับผ่านก็คืองวดล่าสุดนะครับ ให้2ดับที่หลัก10หน่วยบน ออก09ดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดสุบาโชค ให้5ให้5ดับที่หลัก10หน่วยบนเท่านั้นนะครับ5ไม่ควรมาใน2ตัวบน หลังจากที่ดูเลขดับหลัก10หน่วยบนกันแล้ว มาดูเลขดับล่างกันนะครับ ของแอดสุบาโชค ซึ่งเลขดับล่างจะมี2สูตรด้วยกัน สูตรนี้เป็นสูตรแรกนะครับ ถ้าแอดมองไม่ผิดเลขดับล่างของแอดสุบาโชค21ดับหลุดไป2งวดติดเลยนะครับ งวดล่าสุดให้8ดับล่างออก87ดับหลุดไป สำหรับวันนี้แอดสุบาโชค21ให้5ให้5ดับล่างทุกหลัก5ไม่ควรมาที่หลัก10และหลักหน่วยล่างนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับล่างสูตรแรกกันแล้ว มาดูเลขดับล่างสูตรที่2กันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับหลัก10หน่วยล่าง ของแอดสุบาโชค21เหมือนเดิม2งวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไป1งวด ดับล่างผ่านได้1งวดนะครับ งวดที่ดับผ่านก็คืองวดล่าสุด ให้1ดับล่างดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดสุบาโชค21ให้7ให้7ดับล่างทุกหลักนะครับ ให้7ดับ2ตัวล่าง หลังจากนั้นมาดูเลขดับล่างอีกหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับล่างของแอดนัน งวดที่ผ่านมาให้8ดับล่าง8มาอยู่10ล่างดับหลุดไปนะครับ แต่ถ้าเราดู ข้อมูลย้อนหลัง31งวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไป3งวดด้วยกันนะครับ ดับผ่านได้28งวด สำหรับวันนี้แอดนันนะครับให้เลขดับล่างมาแล้ว งวดนี้ให้4ให้4ดับล่างทุกหลักนะครับ หลังจากนั้นมาดูการเจาะเลขดับ2ตัวบนกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับบนตรงๆของแอดบายอภิโชค งวดที่ผ่านมา สามารถเจาะเลขดับ2ตัวบนผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง การเจาะเลขดับ2ตัวบนตรงๆดับหลุดไป2งวดนะครับ งวดที่หลุดก็จะเป็นตัวหนังสือสีเหลือง ส่วนหลายๆงวดก็สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดบายอภิโชคเจาะเลขดับ2ตัวบนมาให้ เป็นเลขดับตรงๆ11ชุดมีเลขดับ 30 33 34 36 39 49 60 63 64 65 69 นะครับ ซึ่งเป็นการเจาะเลขดับ 2 ตัวบนตรงๆสำหรับคลิปเลขดับบนล่าง EP ที่ 19 มีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้แอดต้องขอลาไปก่อนนะครับ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ